มันถึงเวลากับการแมวของเราที่เราจะออกไปจนประจนภัยในโลกที่มี อีหนังเหี่ยวยักษ์อยู่ ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนั่นก็คือ กระโดด อันนี้ให้ทำอะไร อยู่ ให้ปลาเหรอ ใช่ปะ มันเป็นเกมแมวนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเกมไว้ใต้คลิปนะครับ โว้วที่จะทำอีกนั่นก็คือไม่ปัดสมุดอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มียายมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยอย่าโดนนะอย่าโดนสมุดบาทาน ยายหายไปไหน ยายหายไปไหนช่วยถามช่วยตอบด้วย เดี๋ยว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 ไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเจอซิกเบต้านะเฮ้ยไอ้เหี้ยในเกมนี้ไม่มีซิกเบต้า อย่าโดนนะอย่าโดนนะ และนี่ก็คืออีหนังเหี่ยวนะครับกูจะลากไปไหนดี นี่ มึงไปเด็ดมันมาแล้วเนี่ย มา กูจะยัดมึงไว้ในนี้ มึงยัดได้ปะวะ นี่ นี่ นี่เจอของกูนี่แหละเจอของแท้ นี่คือแมวดมขี้ดมขี้ดมขี้กู นี่นะเนี่ย ไปไว้ไหนดีวะ วางไว้ตรงนี้แล้วรอให้มันฟื้น ฉันรู้ผมรู้นะว่าจะโอ๊ย ไม่ อีนางเหี่ยวอย่า มาหาของก่อน ลูกโป่งแมวเรียกลูกโป่งได้ เจอกู โจมตีอะไรกูไม่ได้หรอก <laughs> ฉัน ไอเหี่ยว ได้นะมึงไอเหี่ยวได้นะมึง กูจะไอ้นี่แหละปาใส่มึง อันนี้มึงทำกับกูไว้ มึงมาเลยมึงมานี่เลย เออมึงมานี่เลย เจอกูเหี้ย มานี่ มึงจะอะไรของกูวะ แค่นี้มึงต้องเอากระทะมาตีกูด้วยเหรอ เฮ้ย เราจะทำไงกับคนนี้ดีครับ ตอนนี้เรายังเอายายไปไหนไม่รู้ เราคิดว่าเราควรวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ เราให้ยายตื่น มันคอหอยอย่างนั้นนะสงสัยตายไปแล้วนะ ตื่นดิ ไอ้เหี้ย ซ่อมปักยายไม่ได้อีก เดี๋ยวมึงเจอนะเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอ เฮ้ยทำอย่างนี้เลย <laughs> คลิปนี้ขอ5 นาทีพอ เดี๋ยวลองทำตาม quest ของมันกัน มันให้กูทำอะไรวะ เฮ้ย ไอ้ยายอย่าบอกมึงฟื้นแล้วอะ ระวังนะระวังเจอซิกเบต้านะ กูไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อกี้กินน้ำนะอย่าไปสนใจ นี่กูจะไม่ทนอีกต่อไป กูจะเอานี่เลย สมุดมึงจะล้มได้หรือเปล่า แค่สมุดแม่งก็ล้มแล้วเหรอวะ เจอกูไอ้เหี้ยนี่ นี่ครับกูวางมันไว้ตรงนี้ครับ เล่นกับยายโอ้ชิบหายแล้ว ยายเหี่ยวตื่นยายเหี่ยวตื่น ว้า เอากระทะตีแมวเหรอ มาเด้เด้ เดี๋ยวมึงโดนกูแน่ละซิกเบต้านะมึง เดี๋ยวมึงไอแอมอะตอมิกเนี่ย ท่านผู้ชมเราจะทำยังไงกับไอ้คุณยายนี่ดีครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนก็แล้วกันผมรู้แล้วจะทำไงกับคุณยาย คลิปนี้ขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะตอนนี้จะเอายายมานั่งชิวๆก่อนนอนชิวๆอย่างนั้นก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย